คุณประยุทธ์ยึดอำนาจมาก็อยากจะเป็นนายกนะ พี่ทั้งสองคนก็ช่วยทหารประเทศมา8
ค่ะ
ปีแล้วเนี่ยคุณประวิตรก็คิดว่าเอ๊ะทำไมไม่ยอมลงสักทีวะใช่ไหมฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ ยังไม่คิดอะไรอะนะ ก็ปฏิบัตินูนตีความว่าคุณประยุทธ์ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณประวิตรก็เลยรักษาการในฐานะนายกรัฐมนตรีแทนช่วงนี้นะ ถ้ารู้จักพอ8 ปีแล้วเหมือนนายกนิวซีแลนด์เขาเนี่ย นะเขาสมัยที่2รวมทั้งหมด2สมัย5 ปีแล้วก็ยังลาออกเลยเพื่อที่จะให้คนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเพราะว่าก็ทำหน้าที่ต่อไป อาจจะไม่ดีเท่าเก่าหรืออาจจะเสียชื่อก็ได้นั้นเขาก็ลาออกแต่เขาไม่ได้ติดยึดกับเก้าอี้แต่คุณประยุทธ์เนี่ย นะหนึ่งไม่ยอมลาออกสองเมื่อศาลรัฐธรรมนูญตีความแล้วก็ยังพยายามยื้อต่ออยู่อีกคุณประวิตร จะพอใจหรือก็ไม่พอใจ ไม่พอใจมันก็ต้องแยกจากกันหนังสือที่คุณประวิตรเขียนออกมานะถึงคุณประยุทธ์นั่นนะมันก็ชัดเจนแล้วว่ามันต้องแตกกัน นั้นเมื่อแตกกันเนี่ยนะ พรรคมันก็เล็กลง เพราะตอนเป็นพรรคเดียวพรรคพลังประชารัฐเนี่ยยังไม่ได้ที่หนึ่งเลย นะยังไม่ได้ที่หนึ่งต้องอาศัยกกต.มาโกงในพรรคปัดเศษ 35,000 ก็ได้แล้ว พรรคผมยังถูกขโมยเสียงไปเลย1 เสียงครึ่ง นะครับ นั่นก็โกงด้วยวิธีการเหล่านี้คุณประยุทธ์ก็ได้มาเป็นนายก คราวนี้แยกออกจากการเป็นสองพรรคสองพรรคคะแนนมันก็อยู่ตรงเนี้ย สมมุติให้พรรคเดียว90สองพรรคก็ได้45นะพรรคละ45แล้วจะไปสู้ฝ่ายค้านได้ไง เพื่อไทยเขาแลนสไลด์เขาไป200กว่านู่นแล้วก้าวไกลขึ้น100นะ เป็นไม่มีทางแล้วครับที่สองพรรคนี้จะกลับมาเป็นรัฐบาลอีก ก็ได้ข่าวว่าคุณประวิตรก็บอกว่าจะรวมกับใครก็ได้นี่ก็หมายความว่าเปิดทางไว้ เพื่อจะรวมกับเพื่อไทยต่างๆเหล่านี้นะฮะ ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะ ผมเชื่อว่า คุณประยุทธ์ถูกโดดเดี่ยวนะครับ ถูกโดดเดี่ยวไม่สามารถกลับมาเป็นรัฐบาล ได้อีกถึงจะมีสวช่วยจำนวนหนึ่งก็ตามเพราะฉะนั้นคุณประยุทธ์ จะเสนอชื่อจะได้25เสียงขึ้นไปเลยนะ เป็นแคนดิเดตนายกได้แต่ก็ไม่ผ่านนะ คุณประวิตรเนี่ย เล่นการเมืองมานานแล้วก็ย่อมเข้าใจการเมืองมากกว่าคุณประยุทธ์ คือคุณประยุทธ์เนี่ยอยู่ในตำแหน่งผบ.ทบ.ปุ๊บยึดอำนาจปั๊บเป็นนายกเลย ไม่เคยรู้จักประชาชน ไม่เคยรู้จักพรรคการเมือง แม้แต่พรรคที่เสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีคือพรรคพลังประชารัฐคุณประยุทธ์ยังไม่รู้จักเลย นะก็คิดว่าโอ้คุณเป็นเทวดาเขาเสนอคุณเป็นนายกคุณไม่เคยสนใจสสพลังประชารัฐเลย นะคุณไม่เคยลงพื้นที่ที่จะพบปะพี่น้องประชาชนเลยนะครับนั่นคุณจะทำงานได้ยังไงคุณถึงล้มเหลวมาถึง8 ปี ผมไปหาเสียงที่ไหนนะครับทุกพื้นที่ทุกจังหวัดไม่มีใครเอาคุณประยุทธ์เลย นะไอ้ที่คุณประยุทธ์ทำนู่นทำนี่แล้วมีลุงตู่สู้ๆลุงตู่เก่งลุงตู่ดีอย่างนี้ต่างๆนะมันจัดตั้งมาทั้งนั้นนะถ้าเผื่อไม่จัดตั้งมันจะมีใครมาผมอยากจะรู้ อย่างวันเปิดตัวนะโอ้โห มาก็รถบัสไม่รู้เท่าไหร่ต่อไหร่ จ้างมาทั้งนั้นนะอยู่ดีใครมันจะมาชาวบ้านไม่มีหรอกนะฮะตามต่างจังหวัดเวลาเลือกตั้งนะปราศัยหาเสียง ถ้าไม่จ้างไม่มาแล้วนะครับถ้าไม่เอาไปรถไปรับไม่มาหรอกนะไม่ได้พวกนั้นทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะแต่กกต.ก็ทำเฉยใช่ไหมฮะ นั่นมันจะต่างกับพรรคผมพรรคผมก็ปราศัยเล็กๆตามตลาดนู่นที่นู่นที่นี่ต่างๆไม่มีการจัดตั้งนะแต่พวกที่มาเป็นร้อย200 300เป็นหลายพันเป็นหมื่นนะจัดตั้งทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็คุณประยุทธ์เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่รู้จักประชาชนไปเข้ามากันเยอะๆเพราะคุณจ้างเข้ามาอย่าถึงเวลาก็จะลงให้คุณไหมนะครับ ผมเชื่อแน่ว่าไอ้ลงก็มีนะครับ นะไอ้ไม่ลงก็มีนะฮะอย่าไปคิดว่ามันเป็นหมื่นแล้วก็จะลงเป็นหมื่นให้ครบทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก